สอบ O-NET ปี 65 ข้อที่ 18 นะลูก เขาบอกว่าในการผสม แอลกอฮอล์เจลนะคะ 500 มิลลิลิตรเนี่ย มีส่วนประกอบคือเอทิลแอลกอฮอล์กลีเซอรีนนะคะ และน้ำสะอาดโดยปริมาณของน้ำสะอาดที่ใช้เป็น 4 เท่าของปริมาณกลีเซอรีน และปริมาณของเอทิลแอลกอฮอล์ 3 เท่า เวลาเราอ่านแบบโจทย์ยาวๆแบบนี้คณิตศาสตร์นะลูกหนูพยายามอย่าไปอ่านยาว มันจะงง เรามาดูว่าโจทย์ให้อะไรมา อันดับแรกเลยก็คือเขาให้มาเขาบอกว่าส่วนผสม ของเจลแอลกอฮอล์ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่คะลูก เป็น 500 มิลลิลิตร โดยใน 500 มิลลิลิตรเนี่ย มีส่วนประกอบก็คือ เอทิล แอลกอฮอล์ มีเอทิล มีกีใช่ไหม กีเซอรีน มีเอทิล มีกลีเซอรีน มีน้ำนะคะ ทีนี้ปริมาณมันเป็นยังไง เขาบอกว่า กลีเซอรีนรวมกันเนี่ย ถ้าในส่วนผสมนี้มีเอทิลนะ เท่าไหร่เอ่ย 375 ซึ่งหมายถึงว่าเอทิลเนี่ยมี 375 เด็กๆก็จะทำไมละ ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมันเป็น 500 ก็เอามาลบกับอะไรคะลูก 375 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 125 กลีเซอรีนเป็นยังไงลูก กลีเซอรีนเนี่ยเป็น 4 เท่าของน้ำเลยนะ แสดงว่าให้กลีเซอรีนเป็น 4x คำว่า 4 เท่าคือคูณ 4 เข้าไปนะลูก โดยที่น้ำเราไม่รู้ก็คือให้เป็น x โอเคไหม ทีนี้ เราก็จะทำไมเอ่ย จากปริมาตร 500 นะคะ ปริมาตร 500 มิลลิลิตรเนี่ย เป็นเอทิลไปซะ 375 มันก็จะกลายเป็นว่ากลีเซอรีนกับน้ำเนี่ยรวมกันได้เท่าไหร่ลูก 125 นะคะ เราก็จะเอามาแก้ สมการออกมา ก็จะกลายเป็น กลีเซอรีนบวก น้ำกลีเซอรีนคือ 4x น้ำคือ x คือเราไม่ทราบค่ากลีเซอรีนบวกน้ำจะต้องได้เท่ากับ 125 นะคะ โดยที่กลีเซอรีนบวกกับน้ำเนี่ยจะต้องได้เป็น 125 ฉะนั้นเราก็แทนค่าออกมาเป็นไงลูก 4x บวก x สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรกรณีที่มันเป็น x เฉยๆสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรมันคืออะไรลูก คือ1นะคะคือ 1x ฉะนั้น 4x บวกกับ x เดียวก็คือ 5x เท่ากับ125สมการย้ายข้างธรรมดาคูณอยู่ก็ย้ายไปหารฉะนั้น125หาร5 x เท่ากับเท่าไหร่ลูก25โอเคไหม x คืออะไรเอ่ยคือน้ำมีเท่าไหร่25กลีเซอรีนเท่าไหร่25คูณ4เป็นเท่าไหร่ลูก เป็น100รวมกันได้เท่าไหร่ก็คือ125แต่โจทย์ถามว่า อะไรลูก มีน้ำสะอาดในส่วนผสมเนี่ยเท่าไหร่ก็คือเท่าไหร่ลูก ตอบเท่าไหร่คะ ตอบ มี น้ำ เป็นส่วนผสมของแอลกอฮอล์ เท่าไหร่คะ25มิลลิลิตร ตอบได้แล้วนะคะ โอเคนะ อันนี้เดี๋ยวครูบันทึกเป็นวิดีโอให้เราไปทวนนะลูก ในข้อที่11หน้าที่10ของปี65เด็กๆดูข้อนี้ยากลูกมันใช้ในหลายๆเรื่อง นะคะนักเรียนดูซิในรูปเนี่ยมันเป็นรูปสามเหลี่ยมโดยที่เขาบอกว่าจากรูป x ยาวกี่หน่วย นะคะ x ก็คือตัวไหนลูก x ก็คือตัวนี้นี่เขาถามว่าไอ้ตรงเนี้ย มันยาวเท่าไหร่ถามหาตรงนี้ ซึ่ง เด็กๆสังเกตไหมว่าถ้าเรามองจริงๆแล้วเนี่ยรูปนี้ค่ะมันเป็นสามเหลี่ยมก็คือเป็นสามเหลี่ยมสองรูประบายสีเขียวๆเนี่ยอันนี้คือเป็นสามเหลี่ยมเล็กหนึ่งรูป แล้วก็ ถ้ามองในมุมกว้างนะคะมันก็คือรูปสามเหลี่ยมใหญ่ อีกหนึ่งรูป ฉะนั้นมันเป็นอะไรลูกมันคือความคล้ายนะคะมันคือความคล้ายก็คือสามเหลี่ยมสองรูปเนี้ยมีขนาดใหญ่กับขนาดเล็กมันเป็นความคล้าย สามเหลี่ยมรูปคล้ายซึ่งถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมรูปคล้ายเนี่ยให้หนูมองด้านสมในนะคะมองด้านสมใน พอมันเป็นสามเหลี่ยมรูปคล้ายเนี่ยให้ลูกมอง ด้านสมใน คำว่าด้านสมใน ในที่นี้เป็นยังไงลูกในเมื่อตรงนี้ค่ะมันคือ x ตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กคุณครูให้มุมตรงนี้ก็คือมุม1ขีด มุมตรงนี้คือมุม1ขีด โดยที่มีด้านตรงข้ามเนี่ยก็คืออะไรลูก x ด้านตรงข้ามมุมหนูดูนะตรงข้ามมุม1ขีดนี้ก็คือ x นะลูกคือ x และอีกอันนึงไม่ใช่แค่มี x นะมีอะไรอีกลูก10โอเคไหมคะด้านตรงข้ามมุม1ขีดเนี่ยก็คือ x ส่วน10จะเท่ากับ อะไร ตรงนี้เป็นไงลูก ก็คือมันต้องสมในกันใช่ไหมฝั่งนี้ก็ต้องเป็น6 6ส่วนอะไรลูก6ส่วนอะไรยังไม่รู้ใช่ไหมแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าลูกมองมุมเนี่ย ตรงนี้ถ้าเป็นมุมใหญ่ ด้านตรงข้ามมุม ของรูปใหญ่มันเป็น6เฉยๆไหม ไม่มันคือ6บวก x บวก1โอเคไหมคะถ้าลูกมองเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย ให้เป็นฐาน ถ้าเป็นฐานทั้งหมดมันไม่ใช่แค่6นะมันเป็น6บวกอะไรลูกบวก x บวก1นะคะ6บวกอะไรลูกบวก x บวก1ได้เท่าไหร่อ่ะ ถ้าย้ายข้างก็คือ x บวก7โอเคไหม คือ x บวก7นะก้อนนี้คือ x บวก7ให้หนูเอาไปแก้ในสมการลูก แก้สมการก็จะเป็น x ส่วน10เท่ากับ6ส่วนด้วย x บวก7โอเคนะมันก็จะแก้สมการเป็น x ส่วน10เผื่อมันบังหน้าจอ เล็กลงนะลูกอันนี้ลูกมองเห็นไหม x ส่วน10เท่ากับ6ส่วนด้วย x บวก7ย้ายข้างนะคะ เป็นไงลูกมันก็จะเป็น x บวก7เท่ากับ60คือใช้วิธีการคูณไขว้ เศษส่วนนะคะคูณไขว้ พอได้เท่านี้เป็นยังไงลูก x คูณเข้า ก็จะเป็น x กำลังสองบวกกับ 7x เท่ากับ60เป็น x กำลังสองเป็นไงลูกบวก 7x ลบ60เท่ากับ0ตรงนี้ เอาไปแก้สมการกำลังสอง โอเคไหมคะหนูสังเกตนะมันไม่ได้สังเกตแค่รูปสามเหลี่ยมเฉยๆแต่เราเอารูปสามเหลี่ยมเนี้ย พอเราจะเอามาแก้จะต้องเอาไปแปลงเป็นแก้สมการกำลังสองให้ฝั่งตรงข้ามเท่ากับ0ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก 7x ลบ60เท่ากับ0ซึ่งการแก้สมการกำลังสองเนี่ยมันมีสองแบบ สูตรก็ได้ถูกไหม จำสูตรได้ไหม x เท่ากับลบ b บวกลบรูท b กำลังสองลบ 4ac หารด้วย 2a หรือเป็นการแก้สมการโดยใช้2วงเล็บก็ได้ โอเคไหมแยกออกมาลูกจะแยกออกมาเป็นสมการกำลังสองเป็น2วงเล็บ x กำลังสองเด็กๆถนัด2วงเล็บถูกไหมลูกหนูก็เป็น x กับอะไรคะกับ x แล้วก็อะไรลูกบวก12กับลบ5เพราะ12 5เป็น60ไงลูก เท่ากับอะไรคะเท่ากับ0สุดท้ายแล้วจะได้ x เท่ากับลบ12กับ5ย้ายข้างเลย โอเคนะลบ12กับ5คำตอบมันมี2อย่างคือลบ12กับ5แต่เด็กๆจำไว้ว่าความยาว ของรูป มันจะไม่ติดลบ จำไว้นะลูกความยาวของรูปเนี่ยมันจะไม่ติดลบ ฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คืออะไรลูก คือ5หน่วยตอบ ข้อนี้ค่อนข้างยากนะคะเด็กๆโน้ตไปดีๆมันใช้ความรู้2อย่างเลยก็คือในเรื่องของการดูรูปคล้ายถ้าเป็นสามเหลี่ยมรูปคล้ายให้สังเกตด้านที่สมในกัน พอเราได้สามเหลี่ยมรูปคล้ายเสร็จหนูจะต้องเอามาแก้เป็นสมการกำลังสอง โอเคนะต่อไปเลขาคณิตมาค่อนข้างเยอะทีนี้เลขาคณิตมันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนเนี่ยด้านคูณด้านกว้างคูณยาวอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่นะคะ หนูดูนะอันนี้คือรูปวงกลมในโจทย์บอกว่ากำหนด O เป็นจุดศูนย์กลางนี่ O อยู่ตรงนี้ O เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมและเป็นจุดตัดของ AD ไหน AD ลูก AD ก็คือเส้นนี้เนาะแล้วก็ B B อะไรลูก B C เป็นจุดตัดนะคะ ดังรูปทีนี้เขาถามหนูว่าอะไรลูกเขาบอกว่าถ้า BC BC ก็คือ B มาถึง C เนี่ย จาก B มาถึง C ยาว3หน่วย และ DAC DAC คือไหนลูก D A มาหา C เนี่ย สามเหลี่ยม DAC เนี่ยนะคะ เท่ากับ30องศา ไอ้คำว่า DAC สังเกตไหมเขาใส่หมวกตรงไหนตรง A อันนี้ย้อนความรู้เดิมไปเลยนะตรง A ก็คือ อยู่ตรงกลางถูกไหมคะในเมื่อเนี่ย D A และ C สัญลักษณ์มุมอยู่ตรงนี้แสดงว่ามุมนี้มีขนาดเท่ากับ30องศาตามที่โจทย์กำหนดให้มา DAC 30องศา แล้วส่วนโค้ง ตายละ นะคะเขาให้ลูกหาอะไรเอ่ยเขาให้ลูกหาส่วนโค้งตรงนี้สีเขียวๆที่คุณครูระบายเนี่ย ถามว่าไอ้สูตรส่วนโค้งเนี่ยมันมีไหมใน วงกลมไม่มีมันไม่มีสูตรหาส่วนโค้งนะลูกแต่มันมีสูตรหาความยาวรอบรูป ความยาวรอบรูปของวงกลมก็คือ2 พาย r นี่คือสูตรอะไรลูก ความยาวรอบรูปทวนไปเลยนะคะโน้ตไปความยาวรอบรูป ถ้าเป็นสูตรความยาวรอบรูปเนี่ยมันคือ2 พาย r แต่มันไม่มีสูตรหาส่วนโค้งนะครูอ่ะทำยังไงมาดู เราก็ วงกลมหนึ่งรูปเนี่ย เด็กๆวงกลมหนึ่งรูป ถ้าลูกแบ่งมันจะเป็น มุมฉาก กี่ชิ้น4ชิ้นถูกไหมซึ่งถ้ามันเป็นมุมฉากมันคือขนาดเท่าไหร่คะลูก90องศาถูกไหมมันแบ่งออกเป็น4ชิ้นนะถ้าลูกแบ่งเป็นมุมเนี่ยมันคือมุมฉากทั้งหมด4ชิ้นมันก็จะเป็น90ส่วนด้วย360คือ ดึงมา1จาก4ส่วน แบ่งวงกลมออกเป็น4ชิ้นเนี่ย1ชิ้นคือมุมฉากนะคะ คูณด้วยอะไรลูกคูณด้วยพื้นที่ ความยาวรอบรูปก็คือ2 พาย r คือ2พาย r ซึ่งถ้าลูกตัด สูตรคูณตัดก็คือ90 1เป็น90 90คูณ4ก็คือ360ฉะนั้นไอ้90ส่วน360เนี่ยแปลงออกมาก็คือเท่าไหร่ลูก1ส่วน4คูณกับ2พาย r 1ส่วน4คูณกับ2พาย r ทีนี้เด็กๆมาดูพอเราเป็นแบบนี้ค่ะ มุมตรงนี้30สังเกตไหมว่าสามเหลี่ยมเนี่ยมันมีอยู่3ชนิด มีสามเหลี่ยมด้านเท่าชื่อบอกอยู่แล้วด้านทุกด้านเท่ากันสามเหลี่ยมหน้าจั่ว แล้วก็สามเหลี่ยมด้านไม่เท่าถูกไหมนึกออกไหม รูปนี้ค่ะ ครูระบายสีชมพู สามเหลี่ยมรูปเนี้ยถ้ามองแล้วเนี่ยมันคือรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมมี3ชนิดไง ด้านเท่าด้านทุกด้านเท่ากันด้านไม่เท่าก็ไม่เท่าแล้วก็หน้าจั่วถูกไหมพอมันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแสดงว่ามันจะมีมุมเท่ากัน2มุม2ด้านตรงนี้ถ้าตรงนั้น30ตรงนี้ก็เท่าไหร่คะลูก30องศา โอเคนะได้แล้วนะลูกก็จะได้ออกมาเป็นมุม30กับ30ทีนี้ พอมันเป็นมุมตรงเนี้ย มุมจุดศูนย์กลางจำไว้นะลูกมุมจุดศูนย์กลางมันจะมีขนาดเป็น2เท่าของมุมจุดศูนย์กลาง มุมจุดศูนย์กลางของสามเหลี่ยมมันจะมีขนาดเป็น2เท่า คำว่า2เท่า 2เท่าของ30คืออะไร30 2เท่าของ30ก็คือเอา2คูณเข้าคืออะไรอะลูก60องศา มุมของจุดศูนย์กลางเนี่ยจะมีขนาดเป็น2เท่าไอ้คำว่า2เท่าก็คือเอา2คูณเข้าถูกไหม ถ้าลูกมองดีๆลากคุณครูลากตรงนี้ลงมาเนี่ย นี่ลูกนี่มุมนี้ มุมตรงเนี้ยมันคือมุมจุดศูนย์กลางมันจะมีขนาดเป็น2เท่าตรงเนี้ยมันจะเท่ากับ60องศา ฉะนั้น ถ้ามันแบ่งออกเป็น4ส่วนถูกไหมมันก็คือ60จาก360องศา โอเคนะทำไมถึงตรงนี้อ่ะทำไมถึงเอามุมจุดศูนย์กลางเพราะเราต้องการหาส่วนโค้งสีเขียวๆนี้โอเคไหมลูก ตรงนี้เราได้มาคือ60จากทั้งหมดเท่าไหร่คะ360ฉะนั้นลูกก็เลยกลายเป็น60ส่วนด้วย360ลูกคูณกับ2พาย r กับความยาวทั้งหมด ฉะนั้น ตัด60 1เป็น60 60คูณ6เป็น360ลูกก็จะได้กลายเป็น1ส่วน6คูณกับ2พาย r เราจะแปลงไหมลูกค่าพายอ่ะเราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าพายเท่ากับ22ส่วน7หรือ 3.14 ถูกไหมแต่ทีเนี้ยในช้อยที่เขาให้ลูกมา เขาไม่ได้ให้แปลงค่าพายเขาตอบเป็นพายถูกไหมเวลาเราทำข้อสอบเราดูด้วยนะว่าช้อยที่เขาให้มามันเป็นพายลูกไม่ต้องแปลงพายถ้าลูกไม่แปลงพายแสดงว่าทำไม ก็ ติดพายไว้ถ้าลูกติดพายไว้มันก็คืออะไรเอ่ย2 1เป็น ยังสิมันติดพายแต่มันต้องใส่ค่า r ถูกไหมฉะนั้นตัวนี้มันก็จะกลายเป็นเท่ากับเท่าไหร่ลูก เศษ1ส่วน เป็นเศษ1ส่วน6คูณ2คูณ พาย คูณ r ยกกำลังสองลูกไอ้คำว่า r ยกกำลัง r เฉยๆถูกไหมก็คือทำไมลูก ทั้งหมดรัศมีคือ3แต่มันแบ่งครึ่งครึ่งหนึ่งก็คือ3ส่วน2นึกออกไหม เพราะโจทย์กำหนดมาให้เนี่ย BC ความยาว BC ทั้งหมดก็คือจากตรงนี้มาถึงตรงนี้เนี่ยมันคือ3แต่เราเอามาแค่ครึ่งเดียวถูกไหมลูกฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็น3ส่วน2ตัดทอนออกมาเด็กๆตัดลูกก็จะกลายเป็น เป็นอะไรคะ2 1เป็น2 2 3เป็น6ตัวนี้ก็จะกลายเป็น2 3ตรงนี้ตัด3เหลือ1เหลือ1เห็นไหมตัวนี้เหลืออะไรเนี่ยเหลือ2ฉะนั้นก็จะเป็นพายส่วน2ตอบข้อที่2ข้อนี้ ค่อนข้างทรหดอยู่นะเห็นไหมอันนี้แค่2ตัวอย่างนะวันนี้ เป็นเรื่องของรูปทรงเลขาคณิต นะคะข้อก่อนหน้านี้ ให้ลูกดู สมใน กับสมการกำลัง2